การคะวันนี้มาส่งเพื่อนรักค่ะ
ครับ ครับ
ใช่เรา
ก็อ่าผมผมว่าทุกคนรู้รู้โดยเจตจำนงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราก็พยายามจะทำให้เขาได้รับรู้แหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับรู้หรือเปล่าว่ามีคนรักและก็เป็นห่วงเขาเยอะ เราไม่ได้หวังให้มันเร็วขนาดนี้ครับ แต่เราก็เชื่อว่ามันดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกแย่อีกอีกต่อไปนะวันนี้เขาน่าจะสบายกว่าพวกเราด้วยซ้ำที่พวกเรายังคงจะต้องดิ้นรนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งดีและไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตพวกเราอะนะครับ
ที่ผ่านอืม
ก็ เนาะก็ก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขแหละกับเส้นทางที่วันนี้เขาจะต้องออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่ผ่านมาคือทุกคนจะบอกว่าออกมาสู้มากเลยเป็นเจเจสู้มากๆเลยเราพอจะทราบไหมว่าเพื่อนเราแบบสู้ขนาดไหน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม เอ่อโดยโดยสังเขปแล้วกันนะครับ โดย detail ขอไม่ลงอะไรลึกแล้วกัน คือได้ได้รับทราบมาตั้งแต่แรกเลยในในกรณีที่เขาป่วยนะครับ แล้วก็กระบวนการการรักษาโดยทั้งหมดแบบพอสังเขปที่ไม่ได้ลง detail ว่าที่ไหนอย่างไรลึกละเอียดขนาดไหนนะครับ ได้รู้ว่ามันมีช่วงที่มันดีขึ้น มันมีช่วงที่มันแย่ลง มันมีช่วงที่เอาวะ มันจะต้องมีปาฏิหาริย์เอาวะ สู้ คือผมว่าพวกเราคือมนุษย์เนาะมันมันมันเป็นเรื่องปกติแล้ว แล้วผมเชื่อว่าเขาได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาครบทั้งกระบวนการแล้ว โดยที่ไม่ได้ทำไมไม่สู้ ไม่เป็นไรผมช่วยครับทำไมคุณไม่สู้มากกว่านี้ ถ้าคุณรู้จักเขามากเพียงพอหรือคุณได้รู้เท่าที่ผมรู้เราก็จะรู้สึกว่าเขาสู้โคตรๆอะไรเงี้ยครับ ถามว่าเขาเสียใจเขาดิ่งขนาดไหนที่เขารู้อาการของตัวเอง ขนาดเรารู้แต่มันไม่ได้เกิดกับเราเรายังดิ่งเลยแต่นั้นมันเกิดกับตัวเขาเองนั้น เพราะฉะนั้นผมได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการความคิดและกระบวนการการปฏิบัติที่มันได้เกิดขึ้นกับตัวของเขาและในครอบครัวของเขานะครับ แล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วออมเป็นคนที่ผมสนิทที่สุดคนหนึ่งในในวงการบันเทิงนะครับ โดยที่เราได้โตมาด้วยกันก็ต้องใช้คำนี้ครับ เริ่มต้นมาด้วยกันเริ่มเป็นนักแสดงเกือบจะพร้อมๆกัน แล้ววันหนึ่งเราต่างก็มีเส้นทางของตัวเองที่เลือก ผมเองก็เลือกในการที่จะไปต่อสู้ในการเป็นพิธีกรให้ได้ เขาก็เป็นนักแสดงที่มีคนรักกันทั้งประเทศนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้หายไปไหน มันก็มีคนรักเขามากกว่าเดิม แล้ววันนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นว่าต่อให้เราไม่ได้เจอกันทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนกันเหมือนเมื่อก่อนที่เราอยู่ด้วยกันจากการทำงานนะครับ เราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม โดยที่ผมก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่เสมอว่าชีวิตมึงเป็นไงบ้างวะ เอาแล้วยังไงวะ แล้วยิ่งพอเขาป่วยปั๊บเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่สนิทกัน มันมันจะต้องคอยดูแลคนที่อยู่เบื้องหลังด้วย ก็เป็นห่วงทั้งคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวของเจ้าอ๋อมด้วยนะครับ รวมไปถึงคุณภรรยาด้วยนะครับ ก็พยายามดูแลทุกคนครับ
เมื่อกี้มีโอกาส
ที่ผ่านมาก็คือพี่กันก็คือได้ติดต่อให้กำลังใจพี่อ๋อมมาตลอด
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ก็ให้ให้เกียรติแล้วก็ให้ ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาเพราะเราก็จะพอรู้ว่าเรื่องไหนเขาอยากพูดหรือเรื่องไหนที่ไม่อยากพูดบางทีแค่แค่บอกมาว่าโอเคยังไม่สะดวกเราก็จะรู้แล้วว่าไม่ต้องถามต่อหรอกว่าไม่สะดวกทำอะไรหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะพอรู้ว่าได้ครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมึงสะดวกมึงก็บอกกูแล้วกันเดี๋ยวกูไปหาอะไรเงี้ยแล้ววันที่เขาสะดวกเขาก็โทรมาเองครับ
คือเรารู้ใจเพื่อนอืมเรารู้ใจเพื่อนว่างั้นเถอะว่าแบบเอ้ย
ก็ก็คิดว่าน่าจะ รู้จักกันดีประมาณหนึ่งครับผมครับอืม
เมื่อกี้ได้มีโอกาสให้กำลังใจครอบครัวยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตามเพื่อนๆทั่วๆไปครับก็บอกว่าเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคือ เราจะไปบอกให้เขาบอกไม่เสียใจมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีมันเกิดขึ้นเป็นประจำมันไม่มีใครอยากให้เรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็แล้วแต่แต่ก็เรารู้แหละว่าเขาเสียใจแต่เรารู้ว่าเขาคงได้คิดอะไรมากมากกว่าเราซะอีกเพราะเราเป็นคนนอกครอบครัวเอาจริงๆแล้วนะครับเราแค่อยู่ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งของการดำเนินชีวิตของอรรคพันธ์นะมะ แต่เขาอยู่มาตั้งแต่ต้นกำเนิดที่เป็นวุ้นอะ จนวันนี้ผมว่ามันคงไม่มีอะไรรู้สึกแย่ไปกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ต้องมางานแบบนี้ของลูกตัวเอง
เมื่อกี้เห็นมีการถ่ายรูปหน้างาน
นะครับ
แล้วก็มีการหันหลังไปมอง
ครับ
ได้มีการพูดอะไรกับพี่อ๋อม
อื ม ก็บอกว่าก็ก็ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยคือทุกคนคอยดูแลครอบครัวคุณอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณมีมันไม่ใช่แค่เปลือกมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่มันคงเป็นคำพูดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็มีคนรักครอบครัวเขาจริงๆแต่สาเหตุต้นตอมันมาจากเพราะว่าทุกคนรักคุณไงครับ
ความทรงจำของเราที่มีต่อเพื่อนคนเนี้ยค่ะที่เราแบบจะเก็บไว้ในใจตลอดไปอะเพื่อนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ครับ ครับ
รักมากๆเลย
ก็ ก็เป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดคนหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปคือมันโตมาด้วยกันนะครับแล้วก็ ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราฝ่าฟันเรามี เรามีรอยยิ้มด้วยกันได้เราหัวเราะด้วยกันได้ณช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดมันจะแย่ที่สุดแต่วันนั้นน่ะข้างๆผมมองไปเจอมันน่ะ
อา
อืมผมว่าเอางี้แล้วกันเขาคงเขาคงไม่ใช่คนที่นิสัยดีที่สุดที่ผมเคยเจอเขาคงไม่ใช่คนแย่ที่สุดที่ผมเคยเจอคนเรามันกลมกล่อมมาเนาะแต่ณวันนั้นณเวลานั้นเจเนอเรชันของผมคนที่ผม ยืนข้างอ่ะเออเหมือนถ้าแบดบอยอ่ะเออยืนข้างผมก็ต้องมันอ่ะ อืมผมว่าเพียงพอครับผมใช่
ถ้าพูดถึงคำว่าอ๋อมอรรคพันธ์พี่กันอยากให้คนจำ
ครับ ครับ
จำเขาใน
เขาว่า
นึกถึงภาพ
ภาพไหน
ว่า
จำอะไร
ผมว่าจำเขาว่าเขาเป็นนักแสดงที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยรู้จักแล้วกันไม่ได้เกี่ยวว่าผลงานเรื่องนั้นมันจะดังหรือไม่ดังหรือว่าคุณจะรักตัวละครนั้นหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ให้พวกคุณได้เข้าใจว่าทุกกระบวนการคิดทุก dialogue ที่มาออก จากปากเขาหรือว่าทุก action ที่มันออกอะมัน มันทำด้วยความรักของผู้ชายคนนี้ครับที่สุดและนั่นคือ งานเดียวที่เขารักมากที่สุดในชีวิตคือการเป็นนักแสดงครับ